ขอพามาดูนิยามแบบนี้ นี่นิยามมันอยู่ในมาตราห้าพรบแรงงานสัมพันธ์ เรามาดูคำว่าสภาพการจ้างก่อน สภาพการจ้างมันหมายถึงเงื่อนไขการจ้าง หรือการทำงานกำหนดวันและเวลาทำงาน ค่าจ้าง สวัสดิการ การเลิกจ้าง หรือประโยชน์อื่นๆของนายจ้างลูกจ้างเกี่ยวกับการจ้างหรือการทำงาน เห็นไหมมันเป็นการกำหนดพวกนี้เช่น สวัสดิการนายจ้างมีรถรับส่งให้ลูกจ้างนายจ้างมีหอพักให้ลูกจ้างนอน อะไรแบบนี้มันคือเงื่อนไขการจ้างกับการทำงานที่ปฏิบัติต่อกันมาโอเคนะ ทีนี้สภาพการจ้างเรารู้แล้วคืออะไร เรามาดูข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างง่ายๆค่ะท่าน มันก็คือข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเกี่ยวกับสภาพการจ้างที่เราบอก ซึ่งไอ้ข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างที่ต้องเขียนตัวสีม่วงให้ง่ายๆ ให้ท่านนึกภาพมันคือเงื่อนไขการจ้างการทำงาน ซึ่งไอ้ข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างตามพรบแรงงานสัมพันธ์หลักๆ มันจะมีอยู่สองประเภทค่ะท่านอ่ะแต่ก่อนไปสองประเภทเอาให้ดูก่อนอ่ะนะข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างหนึ่งก็คือหลักเกณฑ์นะต้องเป็นข้อตกลงคำว่าข้อตกลงคือต้องตกลงกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างต้องทำเป็นข้อตกลงกัน